ด้วยกัน ครับ
เมื่อก่อนมันจะมีสิบวันก็มีค่ะ
เสร็จพิธีครับเรียนเชิญเจ้าหน้าที่
จะได้ชมการแสดงด้วยนะคะ
เป็นความฝันเป็นความจริง
งานในวันนี้นะครับ การจัดงานประจำปีและของดีกาชาด
ไม่เคยนึกหวั่น สร้างความหวังในใจใครที่ยากไร้ไม่สำคัญ
งานวิสาหกิจองค์กรปกครอง งานประจำปีของดีเมืองน่าน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้
เรียนท่านรองผู้ว่าการจังหวัดน่าน ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน รวมทั้งถึงพี่น้องสื่อมวลชนที่เข้าร่วมงานทุกท่านครับ ก่อนอื่นต้องขอต้อนรับ คณะ กรรมการโครงการวุฒิสภาพบประชาชนที่ได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับ การจัดงานประจำปีและของดีกาชาดจังหวัดน่านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เราจัดภายใต้แนวคิดในเรื่องของการสื่อสารสืบสานต่อยอดของดีเมืองน่านด้วยความคิด
หนึ่งเรียนเชิญครับ สิบหกครับ
เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับการเปิดงานประจำปีของดีเมืองน่านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ณ เวทีกลางเชิงสะพานพัฒนาภาคเหนืออำเภอเมืองน่าน
ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับพิธีเปิดงานประจำปีและของดีเมืองน่านประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
เมืองน่านเป็นเกียรติเป็นสีตัวเขตธานีมีของดีอวดอ้างเจิญมาละพี่น้องศรัทธาเจิญมาเกียรติเป็นสีตัวเขตธานีมีของดีอวดอ้าง งดงามตา เตี้ยงแต่ เจ้าแจ้งโพธาสวรรค์ล้านนาเจิญมาหวานไหว ยินดีพี่น้องทั้งหลายเจ้าแจ้งโพธาสวรรค์ล้านนาเจิญมาหวานไหว ยินดีพี่น้องทั้งหลายมาเอวเวียงใจน่านนันทบุรี เฮาดอยเสมอดาวพระตำหนักเฮาดอยเสมอดาวพระตำหนักองค์น้อย
จังหวัดน่าน รวมทั้งงานศิลปะหัตถกรรมต่างๆนะครับ อาชีพการทำมาหากินนะครับ และความสวยงามของจังหวัดน่านได้อย่างชัดเจนทีเดียวครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะนอก
เต็มจองเต็มบ้านสมัครสมานสัมพันธ์ยิ่งแล ตัวเขตธานีตัวเขตธ นี้มีของดีอวดอ้าง มาแอ่วเวียงใจน่านนันทบุรีโดยเสมอดาวพระตำหนักองค์น้อง
กินนะครับ และความสวยงามของจังหวัดน่านได้อย่างชัดเจนทีเดียวครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะนอกมัจฉากาชาดนะคะ มีของรางวัลเยอะแยะมากมาย หมายเลขหนึ่ง
การให้ทุกท่านนะครับได้ร่วมติดตามรับชมและเป็นกำลัง
ค่ะและทุกท่านนะคะสามารถ
นมัสการพระมหาธาตุเจ้าภูเวียงแช่แห้งซึ่ง
ครับมะขามเปรี้ยวอำเภอบ้านหลวงนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์มะขามที่ไปประกอบอาหาร ได้หลายอย่าง รสชาติเปรี้ยวเนื้อแน่นถึงใจนะครับ สนใจติดต่อ ที่วิสาหกิจชุมชนอำเภอบ้านหลวง นะครับอำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยกเลยโชว์เลย ไม่ใช่ มะขามเปรี้ยวเลยของดีเลย
รอบสองทุ่มและรอบสามทุ่มนะคะ นอกจากนั้นจะมีมินินาทีทองอีกนะคะอีกสักครู่หนึ่ง
ต่างๆนะคะ ผ่านทางเพจนางสาวน่านค่ะ
นะครับ มีการอบรมด้วยนะครับ ที่บริเวณเวทีกลางร่วมเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวด นะครับ
ฝักใหญ่จังเลยอ่ะ เอาพามายืนดิ
เรามาตัว
<laughs>
ก็จะเอามาจากอิริยาบถต่าง เทพเจริญ
เมืองน่านนะฮะที่มาได้ร่วมจัดการ
ต่างๆด้วย
นี่ก็จะเป็นการฟ้อนล่อง
ปลาเลียบหาด
ปลาเลียบหาด
ปลาเลียบหาดปลาละนะคะปลาเลียบหาดนะคะ ไหว้พระนะคะมีไหว้แม่ธรณีอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าไหว้เทวดานะคะเราก็จะมีสัญลักษณ์ออกมาที่ท่าทางหรือการแสดงนั่นเองค่ะ เวลาที่ล่องเรือหรือว่าล่องแพนะคะมาจาก พระนครนะคะล่องมาที่ภูเวียงแช่แห้งเจอนกเราก็เรียนแบบท่านกนะคะเจอปลาเราก็
ครับ
เมื่อก่อนมันจะมีสิ่งก่อนท่านก็มีค่ะ ก็จะมีใบหน้าที่แจ่มใส
ครับ
นะคะสดชื่นนะคะอันนี้เป็นท่า แม่ธรณี
นะคะที่เราบอกลุงจ่าบอกเอาไว้ให้หลาน
อ่าจะซื้อสักใบไหมคะยางสีขาวคันนี้ค่ะสวยงามมากเลย
ต้องลุงจ่าสันติชัยของเรา
มาเลยค่ะยี่
ไม่ห้าใบค่ะยี่สิบบาทค่ะเสื้อสีม่วงขอบคุณมากเลยค่ะพี่ ห้าใบนะคะห้าใบหนึ่งร้อยบาทยี่สิบบาทค่ะ จักรยานคันนี้ราคายี่สิบบาทค่ะเชิญ เหลือเวลาน้อยแล้วนะคะเหลือเวลาน้อย
ค่ะหนึ่งใบนะคะหนึ่งใบ อ่าเปิดเลยค่ะ
ข้างหลังเลขมงคลเลยค่ะเลขเก้า
เลขข้างหลังเลขเก้านะคะ
เลขข้างหน้า
สามเก้าค่ะ
เก้าค่ะ
สามเก้าว้าวมาแล้วกำลังจะไปไหน นะคะแสดงความยินดีด้วย
แต่ราคายี่สิบบาทนะลูกรับมอบเลยค่ะ
มอบเลยนะคะ
รับมอบเลยค่ะ
หนูอยู่ที่ไหน
ขายอาหารตามสั่งขออันนี้
ตำรวจ
หม้อหุงข้าวนะ
มาแล้วน้องสวท
หมดแล้ว หมดแล้วคือหมดเลยหมดแล้วคือหมดเลย